สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ
เวลา 10:21
ก็คือ
นาที
เออเราเพิ่ง
อย่าเพิ่งตื่นกันนะคะ
wake up
เพราะว่าเมื่อคืนเรานอนกันกี่โมงคะ
เกือบตี 5
เกือบตี 5เรามันคนเก่งค่ะ แล้วเราก็ต้องตื่นมา
อืม
10:21อันนี้ตื่นมาเพราะว่าปวดขี้แต่อันนี้น่าจะตื่นก่อนเพราะว่ามาอ่านหนังสือ
เมื่อคืนไม่อ่าน
เพราะวันนี้ เมื่อคืนไม่อ่านทำอะไรอยู่คะ
วันนี้มีสอบ นอนเล่นกับมึงไง
ก็
เออ
เขาตั้งใจไงมาอ่านหนังสือ
อืม
ก็เมื่อคืนตาฝนเดินไปเซเว่นด้วย ตอนประมาณตี 2กว่าก็คือจะไม่สบายแล้วเนี่ย อันนี้
ห้าวไง
น่าจะสบายดีเพราะว่าปิดกระหม่อมอย่างดี
เออเออ
ถ้าทุกคนอยากดูว่าพี่ตาลปิดกระหม่อมยังไงก็ไปดูในสตอรี่พี่วิวนะคะ
<laughs> เพิ่งคือกว่าเราจะลงคลิปเนี้ย
ใช่
มันก็หมดแล้วไม่หมดหรอก
ใช่ มันไม่หมดหรอกเพราะว่าจะดิดตัด
หมดหมดดิหมด
หมดว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไร ก็ไปดูกัน
แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ บ๊ายบายจุ๊บๆ พี่แอมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ <coughs> เสียงก็แบบไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็รอคนนี้อาบนะคะ หันมาค่ะ
ไม่ไหวแล้วก็คือช้าไปหน่อย
ไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วปะหรือว่า 11 โมงครึ่ง
เออตอนนี้ก็
ใช่ รอ ต่อไป
ว่าผมจะแห้งอะ
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปสอบนะ หาหลบดิมาเดินภาพพี่วิวนะ
ภาพพี่วิว
อยู่ไหนวะ
ไม่ไหวแล้ว เดินมาส่งเพื่อน
เออ ตอนนี้เรากำลังจะออก
รอพี่วิวเลย
ตอนนี้เราก็กำลังมารอรถ
เออ
เพื่อที่จะน่าจะมาแล้วแหละ เห็นอยู่
ฮะ
ดูก่อนว่ารถอะไร เฮ้ยไอ้ยา ไอ้ยาเออเสียหายเสียหาย
นี่ค่ะเราเจอเพื่อนระหว่างทาง งงมาก งงมาก ศิลปากรไง
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เห็นไหม
ไปสอบ
กูก็ว่างๆกูก็มาเที่ยวแล้วว่า
จะบอกนะว่าไปเอาไอ้งานกฐินมาใช่งานกฐินมาง
ว่าแล้วนี่ค่ะไปงานกฐินมาค่ะตอนแรกกูก็จะเดินไป
านกฐิน เนี่ย
กูก็เขินเออไปมาแต่ไม่มาจากหอยวิวไงมันเดิน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่มอ เนี่ยเราก็ถึงกัน
ที่หน้ามอศิลปากรนะคะ
เออ
พาเด็กหญิงคนนี้มาสอบค่ะ วันนี้สอบกี่โมงคะ
บ่ายโมง
แล้วตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยง15
ก็คือมารอเวลานั่นเองเป็นคนที่แบบ มีความพร้อมตลอดเวลาไง
เออ
ก็เลยต้องมาก่อนไง
เขาถามว่าอ่านหนังสือไหม
ก็ไม่
ไม่อ่าน
ก็เขินๆนิดนึงไม่ได้มานานศิลปากร เมื่อก่อนก็จะมาบ่อยกับโรงเรียนแต่นี้ก็ไม่ค่อยมานานแหละ คิดถึง ก็ดูบรรยากาศรอบๆศิลปากรไป แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวมารอชม
รอชมรอชม
ต่อไป เราก็มารอ พี่เฟิร์น เพราะว่าเพื่อนเฟิร์นเพราะว่า
เพื่อนเฟิร์นเพื่อนเฟิร์นเออ
เพื่อนเฟิร์นต้องมาเอาเครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลข
จากพี่ตาลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงนะคะพี่ตาลก็ได้ขึ้นไปสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็รอพี่ตาลสอบเสร็จ นะคะ ว่าจะสอบเสร็จกี่โมงในตารางจะสอบเสร็จประมาณ 4 โมงบ่ายโมงถึง4 โมงนะคะเรามาดูกันว่าพี่ตาลจะสอบเสร็จก่อนเวลาหรือไม่แต่พี่ตาลบอกไว้แล้วว่าพี่ตาลสอบเสร็จก่อนเวลาแน่นอนค่ะเรามาชมกันว่าพี่ตาลจะสอบเสร็จกี่โมง ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 โมงเกือบครึ่งแล้วก็รอพี่ตาลมาพี่ตาลก็ยังไม่มานะคะไหนบอกว่าเสร็จแล้วน่าจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้รอดูกันนะคะรอดูพี่ตาลก็ ตอนนี้คนก็กำลังสอบเสร็จก็เดินลงมาแล้วนะคะ รอพี่ตาลนะคะ ทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณจะ3 โมงแล้ว เขาเพิ่งมานะคะ
ตามยถากรรมไป
เป็นไงคะ
เออ
ดีแล้วคะ ค่ะ
แล้วแต่เวรกรรมกูอะ
โอเค
เออ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป
ไปหอนะคะ
หอ
สอบเสร็จเป็นไงบ้างคะคุณ
ลองไม่พูดเยอะดิฟ้า
เจ็บคอ
เออ
ก็ไปที่หอไปทำอะไรคะ
เอากีตาร์กลับบ้าน
เออนั่นแหละ
อยู่บ้านเหงา
ใช่ อยู่บ้านตั้งกี่วัน
2 วัน
ใช่แล้วกลับบ้าน2 วันนะทุกคน แต่พรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์
ใช่
ที่เท่าไหร่วะ11
10 11
เออแต่ว่าคลิปนี้เราจะลงวันไหนวะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
สักวันหนึ่งนี่แหละแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไป
แต่วันหนึ่ง สักที่หนึ่ง
สักที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ นั่นแหละเราดูต่อไป ค่ะทีนี้เรามาถึงที่ท่ารถแล้วเรากำลังจะกลับบ้านโป่งกันนะคะ
เออ
ก็เป็นไงคะคุณจิรัตน์
ก็แค่นี้แหละ
ตอนแรกจะถ่ายแบบทั้งวันแต่คลิปมันยาวเกินกลัวทุกคนเบื่อก็เอาแค่นี้แล้วเนาะ
เออไว้เจอกันคลิปหน้า
ใช่ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย